มาครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันดีกว่าครับว่าแลกใครแล้วคุ้มค่าที่สุดสามารถใช้ได้ยาวๆ สามารถได้ไปต่อกับกิจ ที โอ ที วาย นะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการเติมเกมราคาถูกและปลอดภัย ผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop ครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop เลยครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับ ถึงคลิปประจำเดือนของเราแล้วนะครับ ทุกคนมาเราก็มาทำคลิปกันครับ ว่าแต่ละสัปดาห์แลกใครไปใช้คุ้มค่าที่สุดนะครับ แล้วสามารถใช้ได้ยาวๆสำหรับสายฟรีหรือคนที่มีงบจำกัดนะครับ อันนี้ เพราะว่าสายฟรีนะครับแบบยังไงอะจะแลกใครทั้งทีก็ต้องใช้ยาวๆใช่ไหมครับ ใช้ให้มันคุ้มที่สุดอ่าไปครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับ ความจริงเนี่ยการจะแลกใครนะครับ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับ แต่ว่าอันนี้เอาไว้ดูเป็นแนวทางได้นะครับ มาก็สำหรับสัปดาห์แรกนะครับ อันนี้ผมก็เล่นไปหลายตัวแล้วสำหรับสัปดาห์แรกนะ สามารถไปตามดูในช่องกันได้เลยครับ หรือว่าบางตัวผมก็ไม่ได้เล่นนะครับ แต่ว่าเจอมากับตัว มาแล้วก็จะมาคุยกันครับว่าตัวไหนสามารถใช้ได้ยาวๆนะครับ แล้วก็แลกมาแล้วมันคุ้มค่าที่สุด ก็สำหรับตัวแรกนะครับ ของสัปดาห์แรกเลยที่ผมรู้สึกว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วของสัปดาห์นี้ก็จะเป็นนี่เลยครับ ใครไปไม่ได้บ๊อบบี้ชาวตันครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จิ๊กซอว์ตัวนี้ไปได้ต่อนะครับ ได้ไปต่อ โคตรคุ้มครับ อันนี้ผมก็ทำคลิปไปแล้วนะชาวตันเป็นคลิปย่อยครับตัวนี้ กลางรุก ซี เอฟ ได้หมดครับ ครบเครื่องชาวตันตัวนี้ แนะนำว่าให้แลกนะครับสำหรับใครที่ขาดตำแหน่งกลางรุก หรือว่า ซี เอฟ นะครับชาวตันดีสุดในกิจนี้แล้วครับทุกคน ตัวต่อไปนะครับที่ผมรู้สึกว่าดีมากๆนะครับ ก็จะเป็นนี่เลยครับ เอเดนอาซานะครับสัปดาห์แรกนะ อาซาตัวนี้ครับเหตุผลที่ผมให้ติดมานะครับ เพราะว่า สำหรับสายพิ้วครับ ตัวนี้ skill โคตรคล่องครับ แล้ว skill ได้รัวๆแถมยิงโคตรคมนะครับ มันมีหลายตัวนะ สำหรับกิจนี้เนี่ยที่แบบเป็นปีกเก่งๆ ก็จะมีทั้งจอร์จเบสครับอาซาครับที่แบบตำแหน่งปีกซ้ายแล้วเก่งๆ ก็แล้วแต่สไตล์ครับสำหรับสัปดาห์แรกนะครับ อันนี้ผมก็ให้เอเดนอาซามาก่อนนะสำหรับสายเลี้ยงสายจบสกอร์นะครับอาซาเนี่ยคือเลี้ยงดียิงคมครับ ตัวนี้สายเลี้ยงถูกใจแน่นอนครับ ไปได้ต่อยาวๆครับเอเดนอาซาแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับที่ผมให้ในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นยาฟสตัมนะครับ ตัวนี้ได้ไปต่อยาวๆครับสำหรับสตัม แต่ความจริงแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยแนะนำให้แลกเท่าไหร่นะครับสตัมไปแลกเดมันยาวิดิกจับ week สุดท้ายเนี่ยคุ้มกว่านะครับทุกคนเออแต่ว่าก็ติดมานะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จิ๊กซอว์สตัมก็สามารถใช้ได้ต่อยาวๆนะครับอ่าตัวนี้ครับ ไปกันต่อครับทุกคน week ที่สองนะครับที่แลกมาแล้วใช้ได้ยาวๆนะครับ สามารถไปต่อได้ กับกิจ ที โอ ที วาย นะครับ week นี้เนี่ยตัวเก่งๆมันเยอะนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมคัดมาให้แล้วสำหรับ เอฟ ซี ฟานไดนะครับ ก็จริงๆฟานไดมันเก่งนะครับ แต่ว่าแต้มคือแพงมากๆนะ หนึ่งพันห้าร้อย จิ๊กซอว์เนี่ยสำหรับสายฟรีนี่ผมไม่ค่อยแนะนำเลยนะครับสำหรับฟานไดไปเอาวิดิกครับ หรือว่ายาฟสตัม ก็ได้เหมือนกันครับ เราไม่จำเป็นต้องไปเล่นตัวพวกซูเปอร์สตาร์เนาะ ไปเล่นตัวอื่นก็เก่งเหมือนกันครับอ่ะสำหรับ week นี้นะครับ ที่ผมให้เลยจริงๆ โนหนึ่งครับของ week นี้จะเป็นจอร์ดเบสเลยครับ ตัวนี้ใช้ยาวๆครับ หนึ่งพัน แต้มจอร์ดเบสตัวนี้นะครับแลกมาที่ผมให้มันดีเพราะว่านี่เลยครับ เล่นได้ สามตำแหน่งครับ ปีกซ้ายปีกขวากลางรุกได้หมดเลยครับจอร์ดเบสตัวนี้ แล้วจอร์ดเบสตัวนี้เนี่ยสับโคตรพุ่งนะครับโหมด Head to Head คือเก่งมากๆ ผมก็เลยให้ไปต่อนะครับสำหรับจอร์ดเบสตัวที่สองนะครับที่ได้ไปต่อก็คือยาย่าตูเล่ครับ อันนี้ผมทำคลิปไปแล้วยาย่าตูเล่ตัวนี้นะครับคือจะเป็น box to box กึ่งตัวรุกนะครับ ไม่ได้เล่นรับจ๋านะตัวนี้ แดนกลางแน่นครับตูเล่ตัวนี้แต่ว่าจะเก่งเกมรุกกว่านะ เกมรับคือจะไม่เก่งเท่าพวกวิเอล่านะครับ อันนี้ ก็ได้ไปต่อนะครับสำหรับยาย่าตูเล่ตัวนี้เก่งมากๆครับ นานๆทีมาด้วย ก็ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า ก็จริงนะครับกิจหน้าอัพเป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาเลยครับ ตูเล่ก็ยังเป็นตูเล่ครับ ตัวนี้โคตรเก่งครับ ใครต้องการ box to box แล้วเล่นเกมรุกได้มาตูเล่เลยครับ ก็สำหรับ week นี้นะครับ ผมให้อยู่ สอง ตัวเนาะก็จะเป็นจอร์ดเบสกับตูเล่ครับที่แบบว่า สุดจริงๆ อีกตัวนึงก็ฟานไดแล้วกันสำหรับคนใจรักนะครับฟานไดฟานไดคือเก่งมากๆ แต่ว่ามันแพงเกินไปนะครับทุกคน ถ้าดูจากแต้มเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับ ความคุ้มค่าเนาะฟานไดก็ยังไม่ให้ครับ ไปกันต่อครับทุกคนกับ week ที่สามนะครับ week ที่สามนี่คือมีตัวได้ไปต่อเยอะนะครับ หลายตัวเลย ก็คือแบบมีคนเก่งๆเยอะเลยนะครับ อันนี้มาเริ่มจากตัวแรกเลยครับ คงเป็นใครไปไม่ได้ที่ผมรู้สึกว่าได้ไปต่อแล้วแบบยาวๆตัวจริงๆครับ อันนี้ยาวๆจริงๆโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จิ๊กซอว์กับปีกขวาตัวนี้ โคตรสุดครับซาร่า ก็สรรพคุณนะครับ ผมเคยพูดไปแล้วนะในคลิปที่ในคลิปที่แล้วเลยครับ ที่ผมแบบทำคลิปว่าแลกใครดีนะครับซาร่านี่ผมก็พูดไปแล้วคือมันของจริงนะครับ ตัวนี้ สับพุ่งยิงคมเลี้ยงได้จ่ายดีครับทำได้ทุกอย่างซาร่า ปีกขวาควรจะทำอะไรได้ซาร่าทำได้ครบทุกอย่างเลยครับ ตัวนี้ โคตรเด็ดครับโมฮัมเหม็ดซาร่าก็ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ต่อไปครับที่ผมว่าให้คุ้มค่าที่สุดนะครับของ week นี้ก็จะเป็นนี่เลยครับแพทริกวิเอล่าครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จิ๊กซอว์ตัวนี้ผมก็ทำคลิปไปแล้วเช่นกันนะครับ ไปตามดูกันได้ครับทุกคนตัวนี้โคตรเก่งโคตรดีนะครับ เกมรุกเกมรับพี่แกเอาหมดนะครับ แต่ว่าจะเด่นเกมรับมากกว่านะครับ ตัวนี้จับยืน ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ได้หมดเลยครับสำหรับแพทริกวิเอล่า ตัวนี้เก่งมากจริงๆครับทำคลิปไว้แล้วสามารถไปดูกันได้นะครับ ใช้ยาวๆครับวิเอล่าตัวนี้นานๆทีมาด้วยนะ ไปครับตัวที่สามนะครับที่ได้ไปต่อก็จะเป็นตัวนี้เลยครับกาเบรียลมากันเยสนะครับ นี่ไง โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า เหมือนกันนะครับ แถมถูกกว่ายาฟสตัมถูกกว่าเวอร์จิลฟานไดนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพัน จิ๊กซอว์ครับ ผมไปลองเล่นมาแล้วโคตรเก่งนะครับ ทุกคนสำหรับกาเบรียลตัวนี้ คือแบบมันของจริงอะนะ เป็น ซี บี ตัวหนึ่งนะครับ ที่แบบ stat อาจจะไม่เยอะนะครับ เรื่องฝีเท้าเนี่ย แต่ว่าเล่นเกมจริงนะครับพลิกตัววิ่งโคตรเร็วนะทุกคน แถมชนดีมากๆนะครับ กาเบรียลตัวนี้ชนดีมากๆ แล้วก็ลูกเปิดมุมนะครับโหม่งได้บ่อยนะตัวนี้ดีเลยครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้ทำคลิปรีวิวนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน เพราะว่า ไอ ดี ผมไม่มีนะครับ ตัวนี้มี ไอ ดี เพื่อนนะ แล้วแบบราคามันโคตรแพงอะครับ ถ้าให้ผมซื้อมาเล่นเนี่ยมันไม่ไหวนะครับทุกคน อ่ะ ก็กาเบรียลนะครับ ตัวนี้ได้ไปต่อนะ คุ้มค่าครับ หนึ่งพัน จิ๊กซอว์แถมเก่งมากๆครับ กาเบรียล ไปกันต่อครับทุกคนกับ week ที่สี่นะครับ week ที่สี่นี่คือแบบโอ้โหทีเด็ดหลายตัวเลยครับ ของแท้ครับ ของแท้เยอะเลยนะสำหรับ week นี้ ไปครับเริ่มกันที่ตัวแรกครับ ตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม มองข้ามทุกคนได้เลยครับสำหรับกิจนี้มาเอาพี่คนนี้คนเดียวครับโรดี้ครับ หนึ่งพัน จิ๊กซอว์ราคาโคตรถูกครับทุกคน ซี ดี เอ็ม โนหนึ่งของเกมนะครับโรดี้คำนี้ไม่เกินจริง โคตรโกงครับทุกคนผมไปเจอมาใน rank แล้วแม่งโคตรเก่ง เดี๋ยวผมจะแลกมาเล่นด้วย เอาจริงๆตัวเนี้ยแต่ว่าผมไม่มีแต้มตีเม็ดไง ไอคลิปก่อนนะครับที่ผมรีวิวคันโตน่าไปอ่ะโอ้โหโคตรเสียดายแต้มนะครับ ไปแลกคันโตน่าเฉยแลกมาแม่งกากมากนะครับทุกคน <laughs> มันมันไม่ได้กากหรอกแต่มันเล่นยากนะครับ เอาโรดี้เนี่ยน่าจะดีกว่าโรดี้คือโคตรเก่งนะครับ ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ได้หมดครับ แถมที่สำคัญครับโคตรดีครับตัวนี้เกมรุกเกมรับพี่แกได้หมด เป็น ซี ดี เอ็ม ที่จ่ายบอลโคตรดีนะครับ จ่ายบอลดีกว่า ซี เอ็ม ซี เอ เอ็ม บางตัวอีกนะครับสำหรับโรดี้ตัวนี้ ครบเครื่องเรื่องแดนกลางครับทำได้ทุกอย่างที่แดนกลางควรมีเลยครับโรดี้ก็ตัวนี้นะครับคุ้มค่าที่สุดนะครับของ week สี่และคุ้มค่าที่สุดนะครับสำหรับตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ใครที่ขาด ซี ดี เอ็ม มาเอาโรดี้ได้เลยครับ ตัวนี้ห้ามพลาดครับ หรือว่าใครต้องการจับโรดี้ไปยืน ซี เอ็ม ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าควรมี ซี ดี เอ็ม ที่เล่นเกมรับให้นะครับอ่าประมาณนี้ครับ ตัวต่อไปนะครับที่คุ้มที่สุดนะรองลงมาจากโรดี้ก็จะเป็นนี่เลยครับปีเตอร์เช็คครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จิ๊กซอว์ปีเตอร์เช็คตัวนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ ใครที่พลาดบุฟฟอนจากกิจที่แล้วมา ก็ห้ามพลาดปีเตอร์เช็คนะครับอ่าสำหรับใครที่พลาดบุฟฟอนมาแล้วมาเอาปีเตอร์เช็คได้เลยครับปีเตอร์เช็คคงไม่ต้องบรรยายอะไรมากนะครับสรรพคุณ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก น้ำหนัก เก้าสิบ ของเขาคงจะบ่งบอกได้แล้วนะครับ ว่าโคตรดีตัวนี้ เล่นเกมจริงโคตรบินโคตรเซฟโคตรเหนียวนะครับปีเตอร์เช็คผมไปเจอมากับตัวแล้วเซฟจนผมหลอนนะครับ มันเหนียวจริง เป็นตัวที่บินแล้วครับ บินลงไปแล้วล้มแล้วลุกโคตรไวนะครับ ลุกขึ้นมาบินต่อได้นะ อันนี้แบบไม่ได้อวยนะ เจอมากับตัวครับ มันบินล้มไปแล้วอะล้มไปนอนกับพื้นนะครับ แล้วลุกขึ้นมาบินต่อได้อะครับ โคตรเวอร์นะปีเตอร์เช็คตัวนี้ ก็เป็น จี เค ตัวหนึ่งนะครับที่คุ้มค่าสุดๆนะครับ สามารถใช้ได้ยาวๆเพราะว่าตำแหน่ง จี เค เนี่ยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ เราแลกมาครั้งหนึ่งเราใช้ยาวๆครับ สามถึงห้า เดือนนะครับสำหรับคนที่แบบสายชิลอะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตาม โอ วี อาร์ อะไรเงี้ย ก็ใช้ยาวๆนะครับปีเตอร์เช็ค ตัวต่อไปนะครับ อันนี้ผมก็เกริ่นมาแล้วแหละ เดมันยาดีดิกนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จิ๊กซอว์เช่นกันตัวนี้ โหของแท้เลยจริงๆ ก็สลับกิจที่แล้วนะครับ มันจะมี ซี บี เด็ดๆก็คือลูซิโอใช่ไหมครับ ใครพลาดลูซิโอตัวนั้นมาแล้วอยากได้สไตล์เดียวกันก็มาวีดิกได้เลยครับ สไตล์คล้ายๆกันเลยนะสำหรับลูซิโอกับวีดิกตัวนี้นี่ครับ ดูไส้ใน ความก้าวร้าวก็เยอะนะครับ กระโดดก็ได้โหม่งก็ได้ และที่สำคัญนะครับวีดิกตัวนี้เนี่ยไม่หนักตูดนะครับ กระโดดโหม่งลูกอากาศได้นะครับ นี่ครับ คุณสมบัติก็ ครบๆเลยครับ work rate สวยด้วยตัวนี้ ใครต้องการ ซี บี เก่งๆนะครับ สายยืนปักหลักตัวนี้นะ ห้ามพลาดเลยครับ เดมันยาวิดิก ผมแนะนำเลยนะ เอาวิดิกตัวนี้เนี่ยจับคู่ฟานไดจับคู่ยับสตัมได้หมดเลยครับ คู่กาเบียล คู่ซาลิบา ได้ทุกคนเลยครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับที่ผมให้ได้ไปต่อ ตอนแรกผมก็ลังเลนะครับว่ามันจะให้ดีไหม เพราะว่ามันก็ก้ำกึ่งอะครับ นี่ครับวิลเลียมซาลิบาครับแปดร้อยแต้มจิ๊กซอว์ก็แปดร้อยแต้มนะครับ คือมันก้ำกึ่งเนาะแปดร้อยแต้มเนี่ยมีหนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งตัวคือบ๊อบบี้มัวครับ ส่วนซาลิบา แปดร้อยแต้ม เราสามารถเก็บอีกสองร้อยแต้มเพื่อไปเอากาเบียล หนึ่งพัน จิ๊กซอว์ได้ อ่ะ คือแบบ มันก็คิดดูแล้วอะเก็บอีกแค่สองร้อยมันก็ได้กาเบียลแล้วใช่ไหมครับ เออ หรือไม่ก็แปดร้อยได้หนึ่งร้อยสิบห้าใช่ไหมครับ แต่ซาลิบาเนี่ยคือมันเก่งจริงๆนะตัวนี้ เก่งทุกร่างครับ ออกมากี่ร่างกี่ร่างก็เก่ง ร่างนี้เสียดายนิดนึงครับ มาแค่หนึ่งร้อยสิบสี่ ถ้ามาหนึ่งร้อยสิบห้าผมว่าจะเสริมเข้าทีมนะครับสำหรับวิลเลียมซาลิบา คือเป็นกองหลังตัวนึงนะครับที่วิ่งโคตรไวครับ จ่ายบอลก็ดี แล้วก็ที่สำคัญครับพลิกตัวดีมาก เข้า tackle ก็ดีครับซาลิบาตัวนี้ คือเป็นกองหลังที่ครบเครื่องครับ โหมด manager ก็เก่งสุดๆเลยนะครับสำหรับซาลิบาบล็อกบอลได้ดีมากๆนะครับ ตัวนี้ ก็มันก้ำกึ่งแล้วกัน ให้อารมณ์เดียวกับฟานไดแล้วกันซาลิบานะครับสำหรับคนใจรัก อ่ะประมาณนี้เลยครับซาลิบากับฟานไดสองตัวนี้คือตัวพิเศษนะครับ ใครใจรักก็จัดได้เลยครับสองตัวนี้ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันว่าเพชรในตมจะมีใครบ้างนะครับ หรือว่าสายงบน้อยมีใครบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ let's go มาครับทุกคนเข้าสู่ช่วงงบน้อยนะครับสำหรับสายงบน้อยใครต้องการตัวลุกนะครับ ปีกซ้ายหรือว่ากองหน้าห้ามพลาดเลยครับ ทอซาครับทุกคน สามร้อย จิ๊กซอว์นะตัวนี้เท้าห้าทับห้า skill move สี่ดาวด้วย ตำแหน่งรองมี เอส ที ตัวนี้ก็ห้ามพลาดนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่สับพุ่งนะสำหรับทอซาตัวนี้ เลี้ยงบอลผิวๆเลยครับ แล้วก็ยิงประตูค่อนข้างคมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู stat นี่เลยครับ ยิงในกรอบคมมาก แต่ทอซาเนี่ยจะมีข้อเสียคือความบางนะครับ โคตรบางแถมยิงเบามากๆนะครับสำหรับเอเดนทอซาตัวนี้ เอ้ยเลนโดทอซาตัวนี้นะครับ อ่ะ ตัวต่อไปนะครับสำหรับ week ที่หนึ่งที่ผมให้ผ่านนะครับสำหรับสายงบน้อย นี่ครับ โตนาลี่นะครับทุกคน ตัวนี้สไตล์เดียวกับโรดี้เลยครับโรดี้เล่นยังไงโตนาลี่เล่นแบบนั้นเลยครับ แต่ว่าแต่ว่าโตนาลี่เนี่ยคือเล่นเกมรับได้ไม่เก่งเท่าโรดี้นะครับอ่าแต่ว่าเกมลุกเนี่ยพอๆกันเลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูไส้ในนะครับ ตามนี้นะครับไส้ใน การส่งบอลดีมากๆครับ คือเป็น ซี ดี เอ็ม สายปั้นเพื่อนนะครับ ตัวนี้นะ นี่ครับ คุณสมบัติ มี Playmaker กับเน้น tackle นะครับ ตามนี้เลยโตนาลี่ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่เก่งมากๆ ก็สำหรับ week สองนะครับ จากที่ผมดูมาผมจะให้คาเซมิโร่ผ่านแค่ตัวเดียวนะครับ คาเซมิโร่เนี่ยสไตล์เดียวกับโตนาลี่หรือว่าโรดี้เลยนะครับ สไตล์เดียวกันเลย แต่โตนาลี่นะครับจะเก่งเกมรุกมากกว่า ส่วนคาเซมิโร่นะครับจะเก่งเกมรับมากกว่า ก็สลับสายงบน้อยสามารถเลือกใช้ได้เลยครับ สองคนนี้จะเอาใครนะครับ อยากได้เกมรุกก็ไปโตนาลี่ครับ อยากได้เกมรับก็มาคาเซมิโร่ครับ แต่ถ้าให้ผมตัดสินใจเลือกให้ ผมก็แนะนำว่าให้มาคาเซมิโร่ดีกว่าครับ ตำแหน่งกลางรับก็ให้เล่นเกมรับไปเลย ง่ายดีครับ อีกตัวนึงนะครับก็จะเป็นกอมปานีนะครับ อันนี้ก็ แปดร้อย จิ๊กซอว์เท่าซาลิบาเนาะ ก็คือมัน โอ วี อาร์ เท่ากันด้วยนะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ เดี๋ยวก็แบบมีคนสงสัยกันว่าเอาซาลิบา หนึ่งร้อยสิบสี่ มาแล้วแล้วกอมปานีล่ะ ก็อันนี้ก็เลือกใช้กันได้ครับ แต่กอมปานีเนี่ยผมพูดตามตรงนะ จากที่ผมเจอมาแล้วก็เท่าที่เล่นมานะครับ ผมว่ายังไม่สุดเท่าซาลิบานะ เอาจริงๆกอมปานีตัวนี้นะครับ เนี่ยกอมปานี แปดร้อย จิ๊กซอว์นะครับ กอมปานีเนี่ยถ้าเทียบกันนะระหว่าง ซี บี แปดร้อย จิ๊กซอว์กอมปานีจะดีกว่าบ๊อบบี้มัวนะครับ แล้วซาลิบาก็จะดีกว่ากอมปานีอีกทีนึงอ่ะประมาณนี้ครับทุกคน แต่ทั้งนี้ก็อยู่ที่ความชอบแล้วก็การใช้งานของแต่ละคนนะครับ มาทุกคนสำหรับ week ที่สามนะครับ week ที่สามเนี่ยโอ้โหสายงบน้อยก็คือมีตัวเด็ดๆหลายตัวเลยนะครับทุกคนเริ่มกันที่ตัวแรก สองร้อย จิ๊กซอว์ครับ อันนี้แอนโทนีกอร์ดอนนะครับ ตัวนี้เนี่ยวิ่งโคตรไวครับจี๊ดจ๊าดมากเลย skill move สามดาวก็จริงนะครับ แต่ถ้าใครไม่ติดเรื่องนี้เนี่ยตัวมันเก่งนะเอาจริงๆนะ กดลูกทูครับแทงช่องวิ่งโคตรไวนะครับกอร์ดอนตัวนี้ สับอาจจะไม่ได้พุ่งนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่สับพุ่งอะไรมาก แต่ว่าตัวนี้เนี่ยกดลูกทูนะครับ วิ่งทะลุช่องโคตรไวครับแอนโทนีกอร์ดอนตัวนี้ ตัวต่อไปนะครับ ที่ผมให้นะ ก็จะเป็นมัทธิอุสคุนย่าเลยครับเลยานแชกีเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ให้นะครับ ตัวนี้ เอฟ ซี พี่เขาเยอะนะ เพราะว่าแบบ นี่ไงมีพลังแฝงใหม่ด้วย แต่ว่าถ้าเอาตามการใช้งานจริงๆนะครับ ปีกขวาตัวนี้เนี่ยมันช้าเกินไปนะ เน้นต่อบอลเป็นหลักเลยครับ สายพิ้วมาเล่นได้เลยครับ อันนี้ แต่ว่าผมก็ยังไม่ให้นะครับ ตัวนี้นะ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นมัทธิอุสคุนย่าครับ ตัวนี้ สามร้อย จิ๊กซอว์ครับ มัทธิอุสคุนย่า ซี เอ เอ็ม เอส ที เล่นได้หมดเลยครับ ปีกซ้ายก็ได้แต่ปีกซ้ายไม่ค่อยแนะนำนะครับ ตัวนี้แนะนำเป็น เอส ที กับกลางรุกนะครับ เป็นกลางรุกตัวตรงกลาง หรือกลางรุกด้านข้างได้หมดเลยครับสำหรับมัทธิอุสคุนย่าตัวนี้ ก็คือเป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับ แฟนผีก็ห้ามพลาดนะครับสำหรับสายงบน้อยตัวนี้ใช้ได้เลยโคตรเก่งนะครับ ไปกันต่อครับทุกคนกับ week ที่สี่นะครับ week ที่สี่เนี่ยผมให้อยู่สองคนนะครับ ก็จะเป็นนิกโป๊ปครับสามร้อยแต้ม ตัวนี้คือผู้รักษาประตูที่สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เซนติเมตรเลยนะครับ แล้วก็นิกโป๊ปตัวนี้เนี่ยเหนียวเอาเรื่องนะครับ อาจจะไม่ได้เหนียวเท่าปีเตอร์เช็ค หรือว่าพวกกูตัวไม่ก็พวกโอลิเวอร์คาร์อะไรพวกนี้นะครับ อาจจะไม่เหนียวเท่า แต่ว่านิกโป๊ปตัวนี้เนี่ยส่วนสูงเขาเยอะนะครับ จะสามารถบินปัดลูกปั่นได้ดีนะสำหรับตัวนี้ ก็เป็นตัวนึงนะครับที่แบบเพชรในตมเนาะ อันนี้ครับ สายงบน้อยขาดประตูก็มาจัดกันได้ครับทุกคน ต่อไปครับฟิลโฟเดนครับ ตัวนี้ที่ผมให้มองข้ามเรียนแชกีมาก่อนเพราะว่ามีฟิลโฟเดนนะครับทุกคน โฟเดนตัวนี้ครับ เอาเรื่องเลยนะ เอาจริงๆเก่งเอาเรื่องเลยครับ ตำแหน่งรองก็มีนี่เลยครับ เป็น ซี เอ็ม แล้วก็ ซี เอ เอ็ม นะครับ ตำแหน่งหลักเป็น อาร์ ดับเบิลยู ด้วย ก็เป็นปีกตัวนึงนะครับ ที่วิ่งไวเอาเรื่อง ยิงก็คม จ่ายบอลก็ดีครับทุกคน แล้วก็เลี้ยงบอลพลิ้วครับ ฟิลโฟเดนตัวนี้คือเป็นปีกที่ทำได้ทุกอย่างเลยครับ ข้อเสียก็จะคือเรื่องความบางนะครับ ฟิลโฟเดนตัวนี้มีความบางครับ แต่ก็แข่งกับทอสซานะ นี่ครับ พลังแฝงก็มี playmaker กับยิงไกลนะครับ ตัวนี้ถือเป็นปีกตัวนึงนะครับที่ครบเครื่องมากๆ แล้วก็เล่นเกมจริงโคตรเก่งนะครับ ฟิลโฟเดน เสียดายอย่างเดียวแค่ โอ วี อาร์ เขาน้อยนะครับ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้แหละครับสำหรับตัวที่ผมแนะนำแล้วก็คุ้มค่านะครับ ที่สามารถใช้ได้ต่อยาวๆนะครับ แล้วได้ไปต่อ ก็มีประมาณนี้เลยครับทุกคน ก็สงสัยใครนะครับเลยแบบอยากถามว่าเสริมใครดีอะไรพวกนี้ก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ทุกคนคอมเมนต์คุยกันได้เลยครับ ผมจะพยายามไล่ตอบทุกคอมเมนต์นะครับที่ผมจะตอบได้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดติดตามให้ผมได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ